สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขขู่สุขคนมาแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้กะหลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเติบแล้วจ้ะโดนเติบเกือบเดือน ลงคลิปล่าสุดวันที่เก้าจะเบิ่งไปเบิ่งอยู่ไปย้อนเบิ่งคลิปล่าสุดอยู่ว่าลงวันที่เท่าไหร่ลงวันที่เก้าเนาะ ลงวันที่เก้าเดือนที่แล้วก็เกือบเดือนพี่น้องจังได้มาหาจังได้มาเว้าเนาะอย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้ะ กะบ่ค่อยได้ลงย้อนอิหยังว่าติย้อนเครียดเครียดจักเครียดหยังกระดักกระเดะมีแต่เรื่องให้เครียด จังว่า มีแต่เรื่องให้เครียดเรื่องเพราะว่ายากยากนำสิเดินทางไปไทยน่ะพี่น้องเครียดเรื่องไอ้วีซ่าสามีแล้วก็ได้แล้วเนาะก็หายเครียดแล้ว ก็ตอนที่แรกว่าเครียดเรื่องวีซ่าบัดทีนี้ ก็ ยากอยู่ กลับไทยบ่แม่นว่าง่ายๆเอกสารแบบหลายขั้นตอนแรงพี่น้อง บัดที่นี่เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยจองโรงแรมเรียบร้อยจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย บัดที่นี่มาเครียดอีกเด้บัดที่นี่ มาเครียดเรื่อง Thailand Pass บัดที่พี่น้องว้าย ไอ้เบิ่งข่าวบ่ที่ว่า ผู้โดยสารตกเครื่อง สองแสน หรือ สองหมื่น ย้อน Thailand Pass ถ้า Thailand Pass เนาะ Thailand Pass นี่มัน ตอนที่แรกว่าไอ้ นายกว่า อ่ะจะ ให้มัน เร็วขึ้นจะออกให้มันเร็วขึ้นว่าซั่นตอนที่แรกว่าเขาถามเนาะตอนที่เขาเริ่มเปิดประเทศวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมาที่นี่ว่าให้รอภายใน สามถึงเจ็ด วันคือเก่าพี่น้องช้าคือเก่าเนาะค่ะมันก็แล้วบางคนที่ได้รับไวบางคนก็ได้รับช้าอันนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเขาพิจารณาแบบใดบางคนก็ได้ คือจั่งของข่อยนี่ได้รับเร็วพี่น้องของข่อยเขาส่งไป ยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ถึงซ้ำก็ได้อีเมลตอบรับกลับมาเป็น Thailand Pass เป็น คิว อาร์ Code เนาะให้เราไปปริ้นออกมา บัดนี้ของไอ้ใหม่บัดนี้ว้ายพี่น้องเอ้ย รอ ไอ้ลงทะเบียนไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังก่อนเนาะว่าเป็นหยังก็บ่ได้ลงคลิปนี่ล่ะ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนพี่น้อง รอไปจนว่า เลยประมาณเก้ามื้อรอแล้วรออีกก็บ่ได้ก็เลยไปลงใหม่ ลงใหม่ก็รอไปประมาณ สามสี่ มื้อ ก็เวลามันก็กระชั้นชิดเข้ามาเนาะเฮาก็แบบว่าเฮาก็เป็นกังวลเฮาเครียดถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้องมันก็เลยเกิดความเครียดสะสมสะสมแต่ละมื้อมื้อแต่ละมื้อนี่เช็ค อีเมล มื้อละเป็นสิบรอบ ก็บ่ค่ำพี่น้องของอันไอ้ใหม่น่ะแต่ว่าของข้อยน่ะมันก็ผ่านไปแล้วเนาะแต่ของลาวน่ะเนาะเลาก็แฮ่งเครียดกว่าข้อยพี่น้องกินบ่ได้นอนบ่หลับ จนว่าไมเกรนขึ้นปวดหัวทั้งข้อยทั้งเลาจนว่าได้กินยาย้อนอั่นรออั่น Thailand Pass บัดทีนี้ลงรอบสองลงไปรออีกห้ามื้อก็บ่เห็นตอบรับกลับมาไปลงอีกรอบสาม รอบรอบสามนี่ลงข้อยเอาข้อยไปอ่านเบิ่งใน ในคนที่เขาอั่นเฮ็ดไว้เนาะประสบการณ์ที่เขาเฮ็ดน่ะเขาบอกว่าให้ใส่อีเมลใหม่ลงก็ลองหมดทุกอย่างพี่น้องลองอีเมลใหม่แล้วก็ไอ้ใหม่แล้วก็ส่งอีเมลไปสอบถามทางสถานทูตบ่ทางสถานทูตดอกทางไอ้ที่เขาแบบว่าถ้าอิหยังถ้าโดนมีความสงสัยอิหยังให้อีเมลสอบถามอีเมลไปสามรอบเงียบพี่น้องอีเมลไปสามรอบก็เงียบบ่มีหยังตอบกลับคืนมานั่นล่ะหมู่ข้อยก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใกล้จะถึงวันเดินทางแล้วเฮาโทรไปหาหม้องใดจั่งซี้ไม่มีการตอบรับใดๆกลับมานะพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเออก็เลยเกิดความเครียดความกังวลบัดทีนี้ก็รอบสามแล้วลงไปก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นมาลงอีกรอบสี่รอบสี่ก็ลงใหม่ว่ะเพื่อกรอกข้อมูลข้อมูลผิดรอบสี่ลงให้เรารอบสี่รอไปอีกห้ามื้อเงียบพี่น้องรอบสี่นี่ข้อยลงวันที่ยี่สิบยี่สิบเท่าใดวะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนมันก็มอใกล้จะเดินทางแล้วว้ายบัดที่นี่ลงไปอีกรอบสี่รอบอีกห้ามื้อของเราเงียบก็เงียบบัดที่นี่ก็เลยให้เราลองโทรหาสถานทูตเนาะค่ะโทรหาสถานทูตเอ่อวอชิงตันเนี่ยสถานทูตไทยสถานทูตไทยในอเมริกาอยู่นี่เขาซอยกะก็ฮู้อยู่ดอกว่าถ้าโทรหาบางคนเขาก็ซอยเหลือได้บางคนเขาก็บ่ซอยก็มีเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเขาสิซอยเหลือทุกคนเด้เออก็ได้เห็นข้อมูลมาคือกันว่าบางคนก็เจ้าหน้าที่บ่ให้การซอยเหลือก็มีจ้ะมีคือกันจ้ะก็บ่รู้ว่าของประเทศไหนรัฐไหนเมืองไหนเนาะบัดที่นี่โทรไปลองเราก็เลยโทรไปหาสถานทูตไทยอยู่อเมริกาวอชิงตันก็พี่น้องก็ทำใจไว้แล้วล่ะว่าประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีหรือว่าไม่มีใครรับสายเลยก็ทำใจไว้แล้วเพราะว่าเป็นแบบนี้อีหลีจ้ะโทรไปไม่มีการตอบรับใดๆเนาะค่ะรอบรอบที่ก่อนๆล่ะที่ผ่านๆมาน่ะส่วนมากจะเป็นแบบนี้ว่าซั่นเถาะบัดนี้มื้อนั้นไอ้ใหม่เราโทรไปบ่ถึงฮอดจักนาทีประมาณสิบวินาทีพี่น้องเออเจ้าหน้าที่รับสายโอ้ยใหม่แล้วดีใจว่าซั่นว่าแม่นถูกเลขรางวัลที่หนึ่งแล้วที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เลยแจ้งเขาไปว่าเออมีปัญหาติดนำหม้องนั้นหม้องนี้ คิว อาร์ code Thailand Pass ลงไปสามรอบสี่รอบแล้วมันยังบ่ตอบรับกลับมาจักเทื่อเพราะว่ามันใกล้สิมอการเดินทางแล้วเนาะบัดทีนี้เราก็เลยขออ่าหมายเลขพาสปอร์ตจ้ะหมายเลขพาสปอร์ตของสามีบ่ถึงฮอด นาทีจ้ะก็ได้ เขาก็เลยส่ง คิว อาร์ code มาให้ทางอีเมลสามี โอ้ยโชคดีไปพี่น้อง มีคนรับสายเนาะค่ะ การนั่นล่ะก็มาขอแนะนำว่าผู้ใดที่ท่าแล้วท่าอีกท่าแล้วท่าอีกบ่ได้จักเทื่อก็เกิดความกังวลใจก็รู้ว่ามันเป็นการลุ้นระทึกระทึกขวัญมากพี่น้องระทึกขวัญจริงๆถ้าเราบ่ได้บ่ทันเวลาที่เราจะเดินทางเราสิเฮ็ดจั่งใดติดต่อใครก็ไม่ได้จั่งซี้ก็เข้าใจเนาะติดต่อทางสถานทูตไทยโทรไปที่ว่าโทรให้ไปตลอด รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม ก็เงียบ หลายๆคนโทรไปก็บอกว่าไม่มีใครตอบรับไม่มีการรับรับสาย โทรไปทางใดก็เงียบบ่มีอีเมลไปก็เงียบนี่ล่ะก็ย้านเป็นแบบนี้ ลองโทรไปเบิ่งเด้อพี่น้องลองโทรเข้าไปสถานทูตที่ประเทศนั้นๆนั่นน่ะอืมที่ใกล้ที่เราอยู่น่ะเพื่อเขาเขาช่วยได้ก็เขาช่วยได้อีหลีล่ะถ้าโทรติดเนาะถ้าโทรติดแต่ว่าส่วนมากจะโทรไม่ติดหรือไม่รับสายมากกว่า มันก็เป็นกังวลกังวลเรื่องนี้พอได้มาพี่น้องก็จั่งได้มาเฮ็ดคลิปก็ทุกอย่างคือว่าเรา plan เรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะไปออกจากงจากงานเรียบร้อย แล้วก็อีกอย่างเราเช่าอพาร์ตเมนต์จ้ะข้อยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่บ่ได้แบบว่ามีบ้านของตัวเอง คือแจ้งออกเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างคือเคลียร์เรียบร้อยเตรียมที่จะเดินทางอย่างเดียว มาติดปัญหาตรง Thailand pass มันก็เลยเกิดความเครียดความความกังวลก็เลยโจะไว้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง <laughs> นะคะตอนนี้ก็โล่งแล้วจ้ะเหลือแต่รอไป ไปตรวจไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ test นะคะพี่น้องก่อนวันเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นแบบใดแล้วก็ช่วงนี้ก็มีไอ้ไอ้โควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาก็ลุ้นทุกมื้อพี่น้องเนาะสถานการณ์เมืองไทยเฮาลุ้นว่าขออย่างเดียวอย่าให้เขาปิดประเทศก็พอนะจ๊ะก็คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ละค่อยคลิปยาวนะคะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตสู่ฟังก่อนที่จะเดินทางนะคะก็เดินทางวันที่ เดินทางวันที่แปดนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะมาอัปเดตสู่ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะไปแล้วค่ะ